สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี้ เขามีชื่อว่า RoseGold Glutamic C Beadlets อ่ามันคือเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็คือเป็น กลูต้าซีนะครับของแบรนด์ RoseGold นะครับอ่าซึ่งเป็นตัวที่ผมเอามากินดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจกับผลลัพธ์มากๆนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่า มันดียังไงนะครับ แล้วทำไมผมถึงเลือกกินตัวนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ตัวแพ็กเกจของห้องก่อนนะครับนี่แพ็กเกจ นี่ก็คือจริงๆเนี่ยเขาจะมีซีลมาให้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมแกะไปกินไปละ กินไปเก้าวันสิบวันละแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาแกะให้ดูว่าเขาทำแพ็กเกจมาดีมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูแพ็กเกจก่อนนี่ อันนี้เนี่ยก็คือ made in ยู เค เลยนะครับนี่แพ็กเกจก็มีทุกอย่างเรียบร้อยนี่แล้วก็แบบดีไซน์สวยงามหรูหรานะครับก็เวลาเราเปิดเนี่ยเราก็เปิดแบบนี้นี่นะครับเห็นไหมนี่ มีสองชั้นอ่าแล้วข้างบนนี่ มีรูปเป็นดอกกุหลาบด้วยอ่า โรสโกลนะครับนี่พอเราแกะออกมาด้านในนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่ อ่านี่ส่วนนี้ด้านหน้านี่ อันนี้เป็นแบบสองชั้นเลยแล้วก็ เราแกะเข้าไปข้างในนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแกะให้ดู อ่านี่ อ่านะครับแล้วพอเราเปิดเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับก็คือคุณวาวน้ำ นี่ในนี้ก็จะมีบอกมาเลย นี่นะครับ อ่า แล้วก็มี คิว อาร์ code ด้วยแล้วก็ด้านหลังนี่มีข้อมูลให้ด้วย นี่นะครับ อ่ามีข้อมูลให้ด้วยนี่ Rose Gold Rose Gold Glutamic C Beadlets นะครับอ่า ก็ในนี้เนี่ยเขาบอกว่า มีการปล่อยปลดปล่อยรูปแบบใหม่นะครับสามแบบนะครับก็คือปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ด้วยความเข้มข้นคงที่ในเวลาที่ จำเพาะแล้วก็ช่วยชะลอการปลดปล่อยสารประสิทธิภาพในเวลาที่แน่นอนแล้วก็ปลดปล่อยอย่างต่อเนื่องปลดปล่อยแบบควบคุม อืมแล้วก็ต่อไปนะครับนี่ เราก็เปิดแบบนี้ นี่และด้านในก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นการปกป้องตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย ให้แบบมันไม่มีความเสียหายนะครับแล้วเราก็เอาออกมา นี่นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ขวดก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลย คือขวดก็สวยนะครับแล้วก็ ชื่อก็ยังมีบอกอยู่แล้วก็คือ made in ยู เค made in ยู เค เนี่ยก็คือน้องตัวนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลศึกษามาละก็คือ ตัวนี้เนี่ย สารอากาศนะครับ คือผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นอ่าแต่ว่า คือเวลาเรากินพวกอาหารเสริมก็คืออ่ายกเป็นก็คือตัวนี้ครับคือเหมือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่จะกินกลูต้าแล้วไม่ค่อยเห็นผลเพราะว่ามันจะโดนทำลายที่กระเพาะอาหารอ่าเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บมันก็ลงไปทางปากคำนี้เข้าปากแล้วก็ลงไปทางหลอดลมแล้วก็ลงไปที่กระเพาะอาหารแล้วมันก็โดนน้ำกรดย่อยอ่าแต่ว่าทีนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกินกลูต้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลอ่าหลายๆคนเนี่ยก็เลยเลือกใช้วิธีการไป ฉีดผิวอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะเห็นผลเร็วกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมน้องตัวนี้นะครับถึงไปผลิตที่ประเทศอังกฤษอ่าก็คือ น้องตัวนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับก็คือผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บ น้องก็ขึ้นเครื่องนะครับตัวสารสกัดเนี่ยก็ขึ้นเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับข้ามทวีปไปผลิตที่ ยู เค นะครับหรือว่าประเทศอังกฤษนี่แหละเพราะว่าที่นี่นะครับเขามี เทคโนโลยีนะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็น encapsulation นะครับอ่าชื่อตัวนี้ก็คือว่าเป็น beadlet beadlet เนี่ยก็คือจะเป็นการเอาตัว สารสกัดห่อหุ้มด้วยตัวสารสกัดอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยซึ่งมันอยู่ในเนี่ย ก็คือมันจะเป็นแคปซูลแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีเม็ดเล็กๆที่ห่อหุ้มสารสกัดอีกชั้นหนึ่งเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วปุ๊บ ตัวอ่าตัวแคปซูลตัวเนี้ยมันก็ลงไปที่กระเพาะใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ทีนี้เนี่ยมันไม่โดนทำลายที่กระเพาะอ่ามันก็จะ ถูกลำเลียงไปเรื่อยๆนะครับไปที่ลำไส้เล็กแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้เล็กแล้วทีนี้พอเข้าลำไส้เล็กเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าไป ร่างกายเนี่ยก็จะไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้นานถึงแปดชั่วโมงเลยก็คือมันจะค่อยๆปล่อยสารออกไปครับคือตัวนี้เนี่ย เรากินตอน ก่อนนอน นะครับก่อนนอน ทีนี้เนี่ยพอเราทานเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บมันก็ ลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปที่ลำไส้เล็กแล้วเนี่ยร่างกายก็จะดูด ดูดไปใช้เรื่อยๆเรื่อยๆแปดชั่วโมงอ่าสมมติว่าเรากินตอนเที่ยงคืนมาเนี่ย มันก็จะปล่อยสารสกัดนะครับเข้าร่างกายไปใช้งานเรื่อยๆเนี่ยจนถึงแปดโมงเช้าอ่า แล้วทำไมผมถึงเลือกกินตัวนี้นะครับ ก็ คือถ้าคนส่วนใหญ่พอพูดถึงกลูต้าเนี่ยก็ต้องคิดว่าขาวใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความขาวเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้ ขาวเวลากินกลูต้าอ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวกลูต้าเนี่ยคือมาเป็นเป็นเหมือนฮีโร่ของตับครับก็คือทำงานกับตับช่วยในการขับ สารพิษออกจากตับขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับแล้วก็มันจะมีสาร สารต้านอนุมูลอิสระอะไรพวกนี้ก็คือเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเนี่ยครับผมก็เลยเลือกที่จะกิน อ่ามันไม่ใช่แค่ว่าผมอยากขาวอย่างเดียวนะครับเพราะว่าขาวเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ หมายความว่าอะไรครับก็คือว่าถ้าเราหยุดกิน จากที่ตอนแรกเรากินมาต่อเนื่องใช่ไหมพอเราหยุดกินเนี่ยความขาวมันก็จะค่อยๆลดลงเพราะว่า ตัวกลูต้าครับเวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปเปลี่ยนเม็ดสีเมลานินของร่างกายอ่าผิวของเราเนี่ยมันก็เลยใสขึ้นอ่าพอเราหยุดทานมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นสีผิวปกติของเราอ่าแต่หลักๆเนี่ยก็คือเราจะได้เรื่องภูมิคุ้มกันนะครับทานแล้วก็คือภูมิคุ้มกันเนี่ยของเราจะแข็งแรงอ่าเนี่ยผมก็เลยเลือกทานแล้วก็หลังจากที่ผมทานมา แปดวันเนี่ยแปดเมื่อวานแปดวันนะครับผมก็ลองมาทำเอารูปมาเปรียบเทียบดูนะครับรูปที่ถ่ายก่อนกินกับหลังกินก็แบบผิวมันก็ขาวอมชมพูขึ้นนะครับอ่าก็ถือว่าประทับใจมากๆเลยเนี่ยครับก็ คร่าวๆนะครับประมาณนี้ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเล่าแบบยาวๆให้ฟังนะครับอ่าว่ามันดียังไงอ่าแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมปลีกย่อยอะไรเนี่ยก็ว่าไปนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับมองหาตัวแบบเอ่อเป็นอาหารเสริมที่เสริมภูมิคุ้มกันนะครับอ่าคือสายสุขภาพเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าแบบควรกินอ่ะอ่าต่อให้ไม่ได้สนใจเรื่องผิวขาวอะไรนะผิวใสอะไรแบบเนี้ยกินเข้าไปเนี่ยร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะครับมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอ่าแล้วก็อีกอย่างนึงครับเมื่อกี้ลืมบอกก็คือมีวิตามินซีด้วยอ่าเนี่ยก็วิตามินซีเนี่ยก็คือเข้าไปช่วยทำงานกับตัวกลูต้าเนี่ยทำให้ร่างกายกลูต้าเนี่ยไปใช้งานได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเนี่ย คือได้ทั้งกลูต้าทั้งวิตามินซีแล้วก็สารสกัดเนี่ยก็สามารถดูข้างหลังได้นี่นี่เนี่ยครับมีอยู่ห้าตัวนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาขอดูได้ก็เนี่ยครับประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยอ่า แล้วก็สำหรับคนที่สั่งซื้อเดือนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับแบบคุ้มแบบคุ้มคุ้มอ่ะตัวนี้เนี่ย ปกติเนี่ยหกร้อยเก้าสิบค่าส่งหกสิบเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ว่าตอนนี้นะครับโปรโมชั่นวันนี้ ก็คือสำหรับคนที่สั่งซื้อก็จะได้ ตัวนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็จะได้เจลล้างหน้าอีกหนึ่งชิ้นมูลค่าสี่ร้อยเก้าสิบบาทซึ่งปกติบริษัทเนี่ยก็ขายสี่ร้อยเก้าสิบอยู่ละค่าส่งอีกห้าสิบเป็นห้าร้อยห้าสิบ แต่ว่าซื้อตัวนี้หนึ่งชิ้นแถมฟรีเจลล้างหน้าหนึ่งชิ้นนะครับเป็นแบบ ทู in วัน แล้วก็แถม สบู่ล้างหน้ากลูต้านะครับ อีกหนึ่งชิ้นสองร้อยเก้าสิบบาท ก็ ตีง่ายครับก็คือของแถมเนี่ยแพงกว่าตัวนี้ละหนึ่งชิ้นนะครับก็ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวสามารถกดลิงก์มาได้เลยนะครับ